สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนน้ำนวะนาวานะคะ ที่หัวหินนั่นเอง ตอนนี้เขามีเครื่องเล่นใหม่นะ จะเป็น VR Slide นะคะ คือหนึ่งในเอเชียเลยนะ ที่จะต้องมาลองเล่นกันนะคะ โดยใส่เอแว่นสามมิตินะคะ นี่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องสวม wristband ก่อน wristband อันนี้เนี่ย คือจะเอาไปเติมเงินในการเช่าล็อกเกอร์ หรือว่าซื้ออาหารเครื่องดื่มภายในเนี่ย ก็คือจะตัดจาก wristband นี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ มาตรการก็ต้องสวมหน้ากากกันก่อน แล้วก็วัดอุณหภูมิกันก่อนนะจ๊ะ ไป อ๋อ ขอตรวจกระเป๋านะคะ โอเค ก็จะมีจุดตรวจกระเป๋านะคะ ก็คือห้ามอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เข้าไป นะ พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้คือจุดอะไรคะคุณจุเติมเงินเหรอคะ
อันนี้จะเป็นจุดลงทะเบียน ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะให้บัตรคิวลูกค้า พอได้บัตรคิวปุ๊บลูกค้านั่งรอเพื่อประกาศเรียกบัตรคิว แล้วก็เข้าไปแจ้งว่าซื้อแพ็กเกจตัวไหน แล้วก็ชำระเงินรับ
อ๋อ
wristband แล้วก็เติมเงิน
แล้วที่ที่ที่ปูขายลูกค้าไปที่เป็นบัตรบัตรกลุ่ม
ถ้าเป็นบัตรกลุ่มอันนั้นนะคะ จะมีพี่หมูกับคุณแพรรี่โทรหาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน ถามลูกค้าว่ามาถึงกี่โมงทานข้าวกี่โมง
อ๋อ โอเค
โดยพี่หมูจะยืน standby รอด้านนี้
อ่ะ พี่หมูจะอยู่ด้านนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อบัตรไป
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็เขาจะต้องมารอคิวอะไรแบบนี้ไหมคะ
แล้วก็ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าจะได้รับ wristband ส่วนเฉพาะกลุ่มเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ โอเคติดต่อพี่หมูอย่างเดียว
แล้วก็ใช่อ่ะฟังพี่หมูอธิบายขั้นตอนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เข้าไปด้านนี้ได้เลย
ตู้ล็อกเกอร์มันใหญ่ไหมคะสำหรับ ใส่ได้สองใบใช่ไหมคะ เช่าตู้เดียว เช่าตู้เดียวพอ เดี๋ยวเราเติม เติมแล้วมันก็สามารถเอาคืน สี่ ห้า โอเค อ๋อ แล้วเราก็จะต้องนี่นะคะ พอเราชำระเงินไปนะคะ เราก็เอา wristband สแกนแบบนี้ เขาก็จะเติมให้เราห้าร้อยบาทนะ ถ้าเกิดว่ามาซื้อที่ ticket ที่หน้า หน้าสวนน้ำนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกแพ็กเกจแบบนี้ มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นแพ็กเกจไม่รวม VR Slide นะคะ จะมีล็อกเกอร์ มีผ้าเช็ดตัว มีอาหารกลางวัน
อ๋อ โอเคค่ะแต่ว่าหนูอยากเล่น
ถ้าเป็น
VR Slide ด้วยอ่ะ
ถ้ารวม VR Slide จะรวมอ่าอาหารกลางวัน รวมบุฟเฟ่ต์แล้วก็ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ล็อกเกอร์
โอเค
ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าเป็นราคาถูกธรรมดา
ค่ะ แต่ว่า อ่ากรณีเราวันนี้ค่ะ เราจะเล่น วี อาร์ Slide นี่เราต้องยังไงเอ่ย
ลูกค้าซื้อต่อคนค่ะ
คนละเท่าไหร่คะ
หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องต่อหนึ่งคนเรื่องละแปดสิบบาท
เรื่องละแปดสิบมันมีกี่เรื่องคะพี่
จะมีสามเรื่องให้ให้เลือกค่ะ
สามเรื่องอ๋อ
แต่ถ้าลูกค้าซื้อแบบ unlimited หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ กี่รอบก็ได้
เล่นได้ทั้งวัน อันเนี้ยเติมเลย อย่างนี้ทำซื้อตรงไหนเอ่ย
ก็เดี๋ยวซื้อที่ food court จะ
อ๋อ
จะซื้อไปเลยไหมคะ
ซื้อไปเลยค่ะ
กี่กี่คนคะ
ซื้อสองคน อ่ะเดี๋ยวโอเค ขอบคุณค่ะ อ๋อ มีสาย วี อาร์ Slide ต่างหากนะคะ เข้าใจแล้ว โอเค เมื่อกี้เติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปูก็ซื้อไอ้ วี อาร์ Slide นะคะ แล้วเราก็มาถึงจุดเข้าประตูนี้ สแกนตรงไหนคะพี่ อ่ะ สแกนตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ไปได้เลยนะ ถึงแล้วเทรนเดน วานาวอนเจอแลนด์ ตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บของนะคะล็อกเกอร์อาบน้ำแล้วก็ที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็คือลงบันไดมา เราจะเจอล็อกเกอร์นะคะ มีฝั่งชายหญิง อ่าโอเค พอเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ ค่ะหนึ่งตู้ค่ะ
สแกนสายตรงสีดำเลยนะคะ ตรงนี้
อ๋อแต่ตรงนี้นะคะทุกคน
แต่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง อ่าโอเค
ลูกค้าเหลือเงินในสายหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ
เดี๋ยว อ๋อโอเค แล้วก็มันจะมีบอกนะคะ ว่าเราเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะจ๊ะ อ่ะวิธีเปิดตู้ล็อกเกอร์นะ พอเราเมื่อกี้ อ่ะคุณพี่เปิดให้ดูหน่อยค่ะ
ลูกค้าส่งคำว่าจองตู้นะคะ สแกนสายตรงนี้ค่ะ
สแกนสายอีกรอบหนึ่งตรงนี้
แล้วก็เลือกหมายเลขเลยค่ะ
แล้วก็เลือกเอาละเอาเบอร์สิบสี่
เลือกหมายเลขเลยค่ะ
นี่ แค่นี้เองนะคะ นี่ก็คือขนาดของตู้นะจ๊ะ ก็คือเป้เราก็แทบหมดแล้วแหละ
เปลี่ยนชุดได้เลยเหรอ
เป้เรามันจะใส่ได้ไม่ได้เป้เราเนี่ย พอพอดีอยู่อ่ะ ก็ยัดของคุณก็ไปอีกนะ เออแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าหนึ่งตู้ได้สองใบ คือคืออีฉันดูทรงแล้วเนี่ย ดำฉันใบหนึ่งก็หมดแล้วอ่ะ เออ เพื่อไม่ให้เสียอีกร้อยห้าสิบเราจะ เราต้องพยายามนะคะ สงสัยจะเสียอีกร้อยห้าสิบแน่เลย เออ ตู้ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เราจะไม่ยอมเสียค่ะ
ไหนไหนลองดูดี test test ป้ายฉันจะหักหรือเปล่า ระวังป้ายหัก ได้เปล่าลองดู ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คือเรา test ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน อ่ะอ่ะได้นะคะสำเร็จนะคะ เก็บร้อยห้าสิบเอาไว้กินเป๊ปซี่นะจ๊ะ พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็นี่กฎกติกาช่วงโควิดนะคะ ก็จะบอกว่าสวมหน้ากากอนามัย ตรวจสอบสภาพน้ำทุกสองชั่วโมงอะไรคะ นี่เลย เข้ามาด้านในกันนี่เลย นี่ไง map เครื่องเล่นนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด เออ นี่ไง ยี่สิบ ชนิด เขาก็จะมีแผนที่บอกนะคะ เออ ก็เยอะอยู่นะ โอเคอยู่ มันไม่มีคนเลยแหละ แล้วเรามากันแต่เช้าด้วย ฉันลืมเอาหนังยางลงออกมาว่ะ หิวแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศสวนน้ำนะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะมี surf zone นะคะ นี่ แล้วก็มี surf bar นะ นี่นะคะ เขาก็จะสอน เล่น surf กันตรงนี้นะคะ โอ้ เออเออเออถังน้ำหล่น ไป ไปถ่ายตรงถังน้ำหน่อย เวลาเราจะมาซื้ออาหารและเครื่องดื่มด้านในนะคะ ก็ตัดจาก wristband ได้เลย ก็คือราคานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อย่างเช่นน้ำอัดลมนะคะ ก็กระป๋องละสี่สิบ สามสิบห้านะ นี่ หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่านะคะ ด้านในก็อยู่ที่สามสิบห้าบาทนะ อ่า เรดบูลมีนะคะ หรือว่าใครจะดื่มเบียร์อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ ตามนี้เลย อ่ะด้านนี้มีอะไร มีไอศครีมนะคะ นี่เรือไอศครีม มีทุเรียน มีเอ่อมังคุด อันนี้นะคะ เป็นเครื่องเล่นแรกที่เราจะ มาลุยกันนะ คือลองดู โอ้ยแค่เดิน เดินขึ้นก็หอบแล้วอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไป กรีดกันที่ น้ำเงินเหลือง วัน two three bye bye นี่เขาจะมีทั้งหมดสามเรื่องนะคะ โอเค มากันเลย เนี่ยก็มาคืนอุปกรณ์ตรงนี้ พอเล่นเสร็จแล้วก็มาคืนอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ โอเค ลุยค่ะ ลุย อันนี้คือ วี อาร์ Slide นะคะ เขาก็จะให้แว่นอันนี้นะ มีวิสกี้นะคะ อันนี้เป็น Fisherman Fisherman อะไร Fisherman อะไร Fisherman ชาวประมง <laughs> แล้วก็มีพวกสมูทตี้นะคะ ใครที่ไม่เล่นเครื่องเล่นหรือว่าเหนื่อยแล้วเนี่ยก็มาพักผ่อนบริเวณนี้ได้เลย นะ ชิลมากจริง